ต่อใช่ผมได้ยินเสียงเหมือนกัน
อุ้ยอ้วนคน
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอ้ยพี่ติ๊กคนนี่ว่าพี่ติ๊ก
เลือด
คนดิคนดิ
คนว่าอ้วน
เลือด
ไปแล้วหนูเอาคืนกล้อง กูมัวแต่ส่องหน้าต่าง
เออ
เดี๋ยวอยู่
นี่ไงนี่ไงอยู่หลังหินอะ
เฮ้ยไอ้นี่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 
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
นี่ แต่ละ
โอ้ my god มีคนเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เนี่ย
มาเนี่ยอุ้ยมานอนอยู่บนนี้เธอเออ
ตายตายตายเออ
ไอ้สัส
เธอไม่ได้พี่นะ
เสียงเหมือนมันจะตรงมาแล้วก็เงียบ
ไปพี่
อือฮึ
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่
อ๋อบักกี้บักกี้
เห็นผมเห็นผมเห็นผม
สักครู่สักครู่ พี่ยิงหัวมัน เออตายเลย
เออเอ้า
มีตัวเดียวอ่ะ
แค่ตัวเดียว
ด้วย AW มันน่าจะเหลือตัวเดียว
เรียบร้อย ไอตัวบักกี้นะ
เฮ้ยเจอ
ตัวบักกี้เอ้า
สองตัว
ตรงนี้ตรงนี้สองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย
ตัวที่มันยิงกันอัน
น็อกหนึ่ง
นี่ไงตัวบักกี้
ไอ้นอกวงมันน็อกไปแล้วเด็กแสดงว่า
อ๋อตายหมด
เรียบร้อย
มันเห็นผม ล้มหนึ่ง
เออน็อก
สวย เฮ้ยอันนั้นใครยิงใครยิงบอท
บอท
ยังอยู่นี่ ตาย
เอ้ย หมด
ลัดบอทมันด้วย
<laughs> บัตรก็สามตัวแล้วหนูอะ
อ๋อไม่ยิงบอท
ผมอยู่กับเบอร์สอง
มันตันๆยังไงวะ
เบอร์สองเข้าแล้วเบอร์สองเข้าแล้ว
ไม่ไปอยู่ข้างนอกอะ เนี่ยกินมันอยู่เงี้ย
ผมตามลุงจู
นี่มันน่าอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยรอยตีนขึ้นข้างล่างเปล่า
ไปโดด ไม่มี
ข้างบน เฮ้ย
ข้างในเหรอ
รอยตีนมันอยู่ในห้องตันๆแล้วเปล่ามันอยู่ไหม
ที่ไหนวะ เมื่อกี้
ตันๆไม่มีรอยตีนมันขึ้นนะ
เอ้ยสองตัวเลยโอ้ย
เฮ้ยเวน
โอ้ยสามตัวสามตัว
โอ้
เฮ้ยสามตัวข้างหลังด้วย
สามตัว
โห
อันนี้อยู่มุมเลี้ยวขวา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 
อยู่ในนั้นเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยทำไมอัน
ตอนแรกเพื่อนโยนไฟใส่นะแล้วมันก็คิดว่าไม่มีไงห้องเนี่ยเพื่อนโยนไฟใส่
เพื่อนน่าจะโยนไปเข้าห้องไหนห้องนี้ป่ะ
เอ้าโยนลึก
ห้องโน้นครับห้องที่มันอยู่เลย
ไม่มีใครโยนอะไรเลย
ใช่ เข้าเหรอ นึกว่าเขาโยนนี้
ไม่ก่อนที่เรามาก่อนที่เรามาแล้วตรงนี้5 ศพเลย เฮ้ย ข้างนอกข้างนอกเต็มเลย
เฮ้ยคนเหรอ
เอามันคนมันลงช้าไอ้หมอเนี่ย
ไปร้านมันมาใช่เหรอ
นี่ไอ้หลังคาไอ้หลังคาตาย
มันดักบันไดฝั่งนู้นนะ ไกลๆก็มาแล้วที่อื่น
บันได เดี๋ยวไอ้ตัวไกลยิงผม
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยบอดยิงใครยิงหนู
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวดักบันไดตายหนึ่งนะ
โอ้จะน็อกเพราะบอดนี่แหละเว้ย
ตัวบันไดตายตายเลยตัวนี้
ใช่
หมด
ขวาไกล
<laughs>